หนีกระเทยหนีหนี
ขอให้รวยขอให้รวย
เออเออ
ที่มาช่วยงานบุญวันนี
ฮึบฮึบฮึบเชื่อ
้ ให้หีตีหีตีสุขเกษมเปรมปีแล้วขอให้รวยขอให้รวย
โอ้ โอ้ย
โอ้ย
เขาว่าให้โชคดีโชคดี
อย่าง
โชคดีโชคดีมันเป็นหีตีหีตี
กูแจจากแผ่นเนี่ยนี่
แผ่นไหนอีก
แผ่นกูแล้วล่ะ เอ้า
กระเทยอะไรแต่งชุดไม่สวย
เออ
โอ๊ย
โอ้กระเลยโอ้คือว่าหามเอ้ยกูท้องมากโดน
โอ๊ย กระเทยอะไรแต่งตัวสวยแต่หน้าไม่สวย
เออ
อุ้ย
โอ้กระเทยอะไรช่างไม่ผ่าน
แห่แดม
ทั้งหน้าทั้งนมยานยังจะเป็นกระเทยนะ อันกระเทยนี้ไปได้แต่ไรมา หรือไปนาไปเก็บได้อยู่กลางทาง
เออ
มีแต่ว่าให้กับแต่คนอื่น ไม่ดูพื้นสังขารเจ้าของหนอ ดูขุมตาอุ้ยนึกว่าท้ายหม้อ อุ้ย เอาหน้ามาให้กูเหยียบสักทีสิ
มาบอกของ
เมื่อเจ้ามามีอะไรมากับเจ้า
เอานะ ผู้ใดมาก
ไปใช้ฮะ
ผู้ใดมากกับมึง
บ่เมียนกูท่องก่อน
ที่
เมื่อเจ้ามามีอะไรมากับเจ้า จะหาเอาสิ่งใดเป็นแก่นสาร
ฮ่าฮ่า
อยู่นาน
ไม่ยังอยู่นั่น ก่อนยังก็มาสัมผัส
เดี๋ยว
เอ้ย
กูไปจ่ายค่าตั๋วมึงเลยนะเมื่อกี้
ว้าย
เขียนมากคือบ่ทองให้มันแล้ว
อีหามึง
ยังออกลืมซะแล้ว
กูกำแก้วเรามันลืม ไม่สิ
ของมึงต่อไปยังตีของมึงของก่อนมึงน่ะนะ
มาจากไหนเม
อนิจจังวัฏสังขารา
เออดีดีได้ก่อนนี่
อุปชิตวาเวทันมีโน
เออ
อุปชุตวามิโนชันตี เตสังมูปัสมูสุโค
โอ้ยอีภาคตามมันสักอันนี้จ่าตัวนั้น
อ๋อตี
แต่ก่อนมึงที่เอานี่
อะไรอีก
อันจีวะบักบายที่ลายสิ้น
เออเออ
แม้จะสิ้นจากเจ้าไอ้ผม
ก่อนงานมันเกิดบ่แม่
โอ้ย มันแต่งตัวขึ้นแม่จะภาพแต่ไม่ยังนี่
เอาว่าสิมาจ้างหมอลำ
เออ
มารับขนาดไหน
หมอลำนี่เหลียวท่านเรามาเทิงศีลแต่ว่าแม่บ่ได้มากันบูดจักรพันธ์แม่บ่มาก
เอามาผู้ใดสั่น
แม่มากันพระเอกหนาใหญ่ๆหนนะ
โอ้ใหญ่หนายัน
บ่
โอ้ย
อันมาแต่ผุนแม่พระเอกทางเมี่ยงสาข้ามผุน
สารคาม
จ้า
ปาด ฝ่าไม้เมืองอุดรพุ่นน่ะ
เขาอยู่อุดร
มันเก่าโพด
เอาแม่มาจากจังหวัดไหนนี่
อันฮะแม่มาแต่กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
จ้า
น่ะแม่มันคือมาจากกาฬสินธุ์ในหนูวานน่ะ
เอาคือมาแต่ไสละ
มาจากศรีเกต
เอาเป็นนะคือว่ามาแต่สีเกต
มันคือหอมแดง หอมแดงมึงมันฟ้าวหรือไหม
ใครอยู่บ่คือหอมแบงเนาะ
เออเออ
แม่น้ำมาเบิงพระเอก
อืม
ที่
จ้า
อยากเห็น
อยากเห็น
พระเอกผู้นี้
ผู้ใด
ทั้งรอทั้งเสียงดี
นั่นเร็ว
หน้าตาดีหุ่นสูงอาดาด สูงสะดุดตูดปอดยอดขุนพล
สูงแต่ยังก็ใหญ่
สูงชะลูด
สลูดว่ามันสลูด
สลูดปะนะ
มันบอกเล่าอีแห่มึง
สลูดก็ไม่ได้เสาอลูดนั่นแหละ
แม่อยากเห็นละตี
อยากเห็นแล้ว
แม่ไปนั่งคัตตมาดหีหยุมขีดใต้ฐานเลย
มาเป็นตาไงเถอะ
หนาเวทีเป็นแต่ไงเนาะใหญ่
เอาเลยบอ
เอาเลยตี
ไผ่ละปอม
พระเอกผู้ใดพระเอกผู้ใดบอกซะก่อน
บอยสิริชัย
ผู้นี่ละแม่น้ำเบิงนั่นน่ะ
บริมาเด้ผู้นี้บริมา
เอาผู้ใดมาตี
ว่าผู้ใดมา
ผู้ใดมา
บอยอุบล
มันงวด
ยุติ
เอ้ยบอยอุบลเนี่ยค่าตัวแพงกว่าบอยสิริชัย
บอยสิริชัยเพิ่นไปไสบัดนี้
ไปหาตัดอ้อยทางไหนบู
ตีว่ามันไปเล่นเด่นอ้อมโก้งกกสะเบงวิสัย
มาตะดอกซ้ายเพิ่นอยากฟังมักเพลงไหนของเพิ่น
ฮะ
มักเพลงไหนของเพิ่น
ว้ายเตะต้นพักขี้เหล็กนะเว้ย
บ่มีบ่มี
เอาบ่มี
สะเบงสะเบง
นี่ ลูกศิษย์เอกเพิ่นนี่
แม่นค่ะ
เอาลองดู
ใต้ต้นสะเบงนั้นมีหางแตนอันบักใหญ่ ตอนนั้นฉันไปเลี้ยงควาย มีหางแตนใหญ่ใต้ต้นสะเบง
เพลงนี้บ่
เพลงไหนอีก
เพลงนี้บ่เอาเพลงไหน
ฮะ
เพลงนี้แม่นบ่
มันบ่ได้ว่าจังสีหน้าล่ะ
มันว่าจังไหนแม่
ฮะ
มันว่าจังไหน
มันบ่ได้วางสั้น
อีกเพลงหนึ่งแห่งมวล
ฮะ
ติดรอบพ่อสอหลัก
อันนี้กับเพลงเล่าบ่นี่
เออ
มันว่าจังไหน
ลองดูลูก
พศจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปี แต่ใจดวงนี้กูจำได้ซ้ำนี่แหละ
เศร้าเศร้ามาเป็นข่าวเป็นอย่างอีหาเลย
เอาของแถมไปเลย
เมืองกูสิเปิด
เออเปิดตัวเปิดตัวยัง
เปิดเปิด
อันเทปไฟมึงมาไปดู
เออเออนี่
เอออุ้ยมันคือหนังผีแท้
ว่าไม่สิเขาบ้านผีสิง
เปรตมึงเลยแฟนเพลงที่เราที่เคารพทุกท่าน
นี่
และช่วงเวลาจากนี้ไป
ไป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 
สำนักงานจันทร์ลาพุทธศิลป์ร่วมกับใจเกินร้อยโอ้ยโอ้ยหาพอมึงอย่าง
เอามาระทึกใจเนาะ
กูสิปล่อยหัวหน้า
บ่
นี่มันปล่อยผีหลอก
เอาไปรู้จัน
ทำไมฉัน
ไม่หยัง
ญาติจะฟ้อง
เอาดี
พบกับพระเอกหนุ่มใจเกินร้อย บอยสิริชัยได้ในโอกาสนี้เชิญ